นี่ ปลูกไว้ผู้ใดก็ว่าสิบ่ได้กินได้บางแต่นี่ เมียก็เลยผสมมันนั่นให้ ผสมน้ำหมักให้
ค่ะ
เต่าทองลงหลายเอาไปเอามาถ้าเบิ่งหน่วยว่านี่
ค่ะ
อีก15มื้อมาเบิ่งหน่วยเขาสิขึ้น
เดี๋ยวสิมาอยู่ค่ะ บักแตง
เห็นบ่เบิ่งหน่วยเขาดู
โอ้โฮ
ว่าฮอตจีมันก็ได้นะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมสวนพ่อนิกรสาลิสาโสพลนะคะ ใช้น้ำจุลินทรีย์ EM และไคโตซานในการบำรุงสวนนี้อินทรีย์ 100% เลยจ้า ที่นี่ปลูกแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ ที่เห็นด้านหลังน่ะคือข่าขาวพันธุ์ใหญ่ค่ะ สวยทุกอย่างพอปรุงดินเองใช้เศษหญ้านะคะ เยอะมากๆ ติดตาม EP ต่อไปนะเล็กจะลงแบบว่าพืชที่เขาปลูกไว้เยอะมากๆเลย อันนี้เป็นมะเขือค่ะ หลายอย่างที่กินได้ไปดูกัน
โอ้ นี่ค่ะ สวยมาก อินทรีย์ สวนนี่อินทรีย์ 100% คันบ่ว่า 1000% ทำจริงค่ะ อินทรีย์จริง
เพราะว่าอ้อยนี่เมษานี่พ่อขาย
เดี๋ยวเขาจะเปิดสวนให้ดู
ถ้าเป็นเมษานี่รีดน้ำบ่ได้ขายแต่นี้ต้องไปขายตลาดบ้านบ่อน้ำ
อ๋อ
ลูกไส้สิย่างขายอยู่ลานห้อง
ค่ะ
รสชาติดีจังสิขายง่ายเป็นหยัง
เดี๋ยวอีก15วันมาดู เนี่ยจ้ะ แตง จะลด EM และไคโตซาน 15 วันมาดู
สวนที่นี่นอกจากใช้เศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ยังใช้จุลินทรีย์ดีๆนะคะ ใช้ EM และไคโตซานในการรดบำรุงผักนะคะ จะเน้นย้ำที่อินทรีย์ เน้นย้ำจริงๆที่เกษตรอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีไม่มีเลยนะคะ แล้วพวกน้ำยาไล่แมลงอะไรต่างๆ อย่าพูดถึงเลยค่ะ พวกนั้นไม่มีค่ะ เน้นที่อินทรีย์จริงๆนะคะ แบบสวยเขียวปลอดภัย มีสัตว์มีอะไร นกนี่ตอนเช้านี่เยอะมากเลยนะคะ ดีจริงๆ บัวนี้ใส่1ต่อ1นะคะ อย่างละ1ฝา เสร็จแล้วเราก็คนๆๆให้เข้ากัน แล้วก็รดทุก 3-5 วัน หรือทุก 5 วันนะคะ พืชผักจะเขียวงามสวยเก็บกินได้ตลอดเลยจ้า
คือโมโม่ อันนี้ก็เครือเงา เขาเกิดธรรมชาติครับ เลยหดน้ำเอา
ขยายพันธุ์ด้วยตนเอง
ทุกอย่างสิปลูกอย่างในต้น เราให้นกมาขยายให้
อืม อืม
คือสิซื้ออย่างในต้นลงทุนอย่างในต้น
อืม
ก็อย่างบักฮุงนี่เขาบ่จำเป็นต้องปลูกนี่ครับหว่านแล้วเราก็ดูแลเอา
เขียวสวยปลอดภัยไปทั้งสวนเลยค่ะ นี่เห็นอยู่นี่มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นแปลง แม่บ้านเอาเมล็ดผักมานะธินกรก็หว่านลงแล้วก็ใช้น้ำหมักค่ะในการรดนะคะ นี่ค่ะเวลามาชมสวนเกษตรอินทรีย์ ความคิดเหมือนกันกับเราเนี่ยรู้สึกมีความสุขมาก มีความสุขมากแล้วก็สบายใจ สบายตัวสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องมาระแวงอะไร และ คือคนที่ปลูกเนี่ยนานิกรบอกว่าไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะคะ อยากให้คนที่มาเนี่ยคือได้รับแต่รอยยิ้ม อันนี้ข้างๆกันเนี่ยจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีน้ำอ้อยที่นี่นะคะ น้ำอ้อยที่สวนเนี่ยคั้นขายสดๆเลยนะคะ เขาก็จะมีวิธีการทำของเขา นี่เขาก็จะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์รดพืชผักนะคะ สามารถเก็บกินได้ตลอดปลอดภัยหมดนะคะ ทั้งคนและสิ่งแวดล้อมเลย เนี่ยจ้ะ ชาวบ้านแถวนี้ก็บอกโอ้ดีมาก เก่งและขยันมากเลยค่ะ
สวนที่นี่นะทุกคนสวนที่นี่ นะธินกรบอกว่า ไม่ขุดดินฝังนะ ไม่ขุดดินฝังเกิดจากการดูการ์ตูน <laughs> คือ มีผู้หญิงสวยๆติดเกาะน่ะขายหัวล้อน่ะมะพร้าวยังปลูกที่เกาะได้เนี่ยมะพร้าวไม่ได้ขุดหลุมวางไว้แล้วก็เอาพวกเศษหญ้า เศษฟาง เอามาถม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 ขึ้น นะคะจนมันกลายเป็นแบบนี้ อันนี้คือเรื่องจริง มะพร้าวเนี่ยคือเก็บไปเยอะแล้วนะคะเก็บไปเยอะแล้ว มันเป็นช่วงพัก ค่ะเมื่อก่อนนี่ดกมากเนี่ย
อินทรีย์ทั้งสวนเลยนะคะ นี่เป็นดินหมักนะทุกคน นี่แปลงสั่งมาจาก Lazada นะคะ ตัวนี้เป็นกุ้ยช่ายสวยๆจ้ะ นี่ใช้น้ำหมักนะคะในการรดบำรุง อันนี้เป็นมะละกอจ้า สุดท้ายจะให้ความรู้เรื่องมะละกอนะคะ ฟังดูนะมี
คล้ายๆว่าสิบ่หลุดเลย
ได้ประโยชน์จากการเลือกเพศมะละกอจ้า
ค่ะ อันหากแบบใดหากกระเทย
กระเทยสิมีแต่หากฝอยหากแก้วสิบ่มีถ้าตัวผู้สิมีแต่หากแก้วหากฝอยบ่มี
โอ้ โอ
ถ้าตัว้แม่มีทั้งหากฝอยหากแก้ว
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
น่ะที่เฮ็ดไว้นี่ ถ้าในตัวแม่เขาก็ต้องใส่สองต้นซ้ำไว้เวลาเขามาซื้อไปก็ให้เขาทางเลือกต้นไหนบ่งามก็ตัดทิ้งเวลาปลูกปีใหญ่
อ๋ออ๋อ
เอาแต่ต้นงามไว้แต่ว่าลูกเขาสิเป็นแบบที่ว่าขาดตอน
อ๋อ กระเทยนี่สิลูกยาวบ่ค่ะ
กระเทยนี่คือสิเป็นตลอดปี เป็นจนสุด
เหรอ อ๋อ โอ้เพิ่งความรู้ใหม่
ถ้าถอนขึ้นมา หากบ่นั่นก็คือนั่นเลย
ค่ะ
ต้องเบิ่งตามหาก
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
แต่ว่าเฮาขายลูกค้าไปอย่าขี้ตั๋วเขา
เราแปลงเพศได้บ่ค่ะเราเด็ดรากออกมันสิกลายเป็น
ก็เปอร์เซ็นต์รอดมัน70แล้วก็อายุเขาสิบ่ยืนเวลาปลูกเข้าไปปกติก็เขากำหนดอยู่3
อ๋อ อ๋อ
ปี
ค่ะ
ถ้ากระเทยนี่ก็สิได้แต่ถ้าเป็นบักฮุ่งติ่งหรือเป็นบักฮุ่งนั่นน่ะก็สิโชคดี
จ้ะ
อยู่นี่ก็คือแม่นเอากิ่งเอาหยังไปเสียบก็ติดเบิด
โอ้โฮ
อยู่กับใจที่เราเบิ่งอยู่ตลอด
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ดีมากเลย